ตัวโจทย์ที่ได้รับล่ะตัวโจทย์จากสัปดาห์ที่แล้วมันอย่างแต่ละวันเขาจะมีโจทย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อันนี้สอนให้ทุกคนได้ดูด้วยนะฮะเพราะว่าตัวแรกตอนวันแรกเนี่ยผมเองก็งงๆว่าเขามาทำสุมไฟกันทำไม
อืม
โจทย์ตัวนั้นคืออะไรครับ
สุมไฟนี่โจทย์อันแรกจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเล่าอย่างนี้ดีกว่าเกม BB เนี่ยโจทย์ของภารกิจทุกอันเนี่ยมันสะท้อนลักษณะนิสัยของคน
ใช่
มีจุดประสงค์ เพื่อที่ให้ขับระยะเวลามันสั้นมันมีเวลา3 เดือนเพราะฉะนั้นมันต้องขับให้แต่ละคนแสดงออกลักษณะนิสัยของตัวเองออกมาบางคนอาจจะขี้เกียจบางคนอาจจะขยัน
ครับ อืม
บางคนตั้งใจทำภารกิจมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่
อ่า อ่า
บางคนไม่เห็นความสำคัญ
เฉยเฉยอ่า
อ่า พอมันมีภารกิจมันก็จะออกมาโดยลักษณะของบุคลิกภาพพื้นฐานของแต่ละคน
ครับ
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าบางทีเบื่อ
เขาก็เลยโจทย์ก็คือทางรายการก็เลยใส่โจทย์ว่าให้สุมไฟอย่าให้ดับ
ใช่ครับ
เป็นเวลานานเท่าไหร่ไม่รู้
อืมรู้สึกจะ5 วันนะถ้าจำไม่ผิด4
5 วัน
หรือ 5 วัน
เพราะฉะนั้นไปแบ่งงานกันทำเอาเอง
ใช่ให้
ทำสุมยังไงไม่ให้ดับตลอดห้ามดับ
ใช่ใช่
กล้องก็จับอยู่
ครับ
ถ้าดับถือว่าแพ้เกม
ใช่
แพ้เกมโดนลงโทษใช่ไหมครับอย่างนี้
ถ้าเกมมีการลงโทษเพราะว่าเขาจะมีส่วนของอาหารงบประมาณ
เอาค่าอาหาร
แล้วก็จะเอาตรงนั้นอ่ะมาเดิมพัน
ค่าอาหารในสัปดาห์ต่อไป
ถ้าชนะก็ได้เพิ่ม
ชนะได้เพิ่ม
อาทิตย์แรกชนะอาทิตย์ที่สองแพ้
แพ้ <laughs> เดี๋ยวให้มารายละเอียดแต่เกมแล้วก็สั่งเกมใหญ่ก็คือว่ามีการเดิมพันเรื่องค่าอาหาร
ครับ อ่าใช่ฮะ
ค่าอาหารเขาได้อาทิตย์ละประมาณสักเท่าไหร่ฮะหลักเป็นพันใช่ไหมครับ
งบถ้าจำไม่ผิดจะประมาณ4,000
ครับ
บาท
4,000 บาทอ๋อ
4,000 บาทแล้วก็เขาเดิมพันครั้งแรก30%
30% ก็คือได้เพิ่มอีกเป็น 1,200 ก็เป็นสัปดาห์หน้าอิ่มนี้พี่มันเลยถ้าทุกคนทำได้
ใช่แต่ อ่าสนุกนะ อืม
5,200แต่ถ้าแพ้
ถ้าแพ้
ก็เหลือ 3,000 เหลือ 2,800
อ๋อผมจำได้แล้วรู้สึกจะสามพัน
อ๋อ3 เริ่มต้น 3,000
สามพันแล้วก็เราเดิมพันไป30% 1,000ก็คือได้ประมาณเกือบ4,000อ่ะ3,000
30 3,900
4,000 คร่าวๆ
3,900ใช่ไหมฮะ
อืม
เอาให้50 คนต่อวันทีมงานส่งโน้ตตะโกนมาก็ได้ 50 คนต่อวัน50
ขอบคุณครับ
คนนี่ก็พันใช่ไหม
ตัวเลขไม่ค่อยแม่นนะครับบางที
แล้วเขาจะ50 บาทต่อคนต่อวัน600 บาทต่อวัน
600 บาทต่อวัน
ถูกไหมถ้าอยู่12 คนเป็น600 บาท6 7 42 4,200ไง
อย่างนี้ถ้าเกิดคนลดไปเรื่อยๆก็แปลว่างบมันก็ต้องลดไปเรื่อยๆเหลือสี่คนก็เหลือ200
4,200
บาทต่อวัน นะ
ก็แต่ก็อยู่4 คนไง4 คนจะไปเอาไปเยอะทำไมล่ะ
อืม
เอาไปก็เห็นจะซื้อมาม่าซื้อมาม่าหมด
ก็เป็นไปตามสัดส่วน แต่
4,200 บาทเขาลงเขาไอ้โจทย์ของการสุมไฟนั้นเท่าไหร่นะ 30% นะฮะ
30%นะฮะ
โอ้ถ้าได้ก็ได้เพิ่มมา 30% ก็
ฮะ
1,200 ประมาณ 1,200 นิดๆอันนี้ก็จะได้ประมาณ
ฮะ อืม
5,400 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยถูกไหมงบประมาณสัปดาห์นี้ได้
อืม อืม
5,400 เพราะเขาชนะมา
ตอนนี้ผ่านมาสัปดาห์ที่สามแล้วพี่เพราะว่าผ่านภารกิจที่สองมาละ
เอาไปมาสัปดาห์ที่3 อ๋อ ครับครับ
ภารกิจที่สองนี่คือก่อเจดีย์
แพ้ เกาะเจดีแพ้ไอ้เกาะเจดีแล้วทำไมแพ้
ผิดแบบ ผิดแบบ
อ๋อเหรอ
ผิดแบบ
เพราะว่ารู้สึกว่าผมได้ยินว่าให้ก่อถึงวันศุกร์เที่ยง
อืม
ตามแบบที่กำหนดให้เขาผิดแบบยังไงครับ
ใช่ใช่ ผิดแบบคือจริงๆผมคิดว่า อันเนี้ยแหละที่ว่ามันเป็นสาระอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ก็คือว่า มันสะท้อนถึงลักษณะของการร่วมงานของคนไทย
อ่า
คนไทยเนี่ย ฝรั่งหรือต่างชาติเนี่ยจะบอกเลยคนไทยเก่ง
อ่า
แต่อย่าทำงานเป็นทีมนะ
เป็นคนเดียว เป็นคนเดียว
แย่งกันเก่ง
อืม
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงมันสะท้อ
อ่า
นก็คือพอทุกคนเก่งเสร็จปั๊บมันก็กลายเป็นแย่งกันเก่ง
อืม
พอแย่งกันเก่งมันก็จะเริ่มมี สังเกตภารกิจที่สองเนี่ย
อ่า
พอตอนแรกป้อมทำเสร็จปั๊บคราวนี้โตโต้บอกผมขอคุมเองเดี๋ยวคุณนาร่ามาบอกเป็นอย่างนี้
อ๋อ อืม
ทุกคนต่างมีความคิดเห็นกันแต่ว่าลักษณะในการทำงานเป็นทีมเนี่ย
ครับ
จะสะท้อนออกมาเลยว่าเขายังขาดระบบ
อืม
มันก็สะท้อนมาจนถึงสังคมเราก็คือจริงๆสังคมเรามันก็ขาดระบบเหมือนกันนะ
อืม
อันนี้เรื่องคิดไกล
ไม่มันเป็นอย่างนี้เปล่าว่าเนื่องจากว่าคนที่มักจะเป็นหัวหน้าเนี่ยเป็นคนที่อาวุโส
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเด็กๆตามสังคมไทยก็คือเด็กๆก็เลยยอมคุณนาร่าใช่ไหม
อืม ครับ
คุณป้อม
ครับ
ซึ่งดูเป็นผู้ใหญ่ป้อมอายุเท่าไหร่ไม่ทราบเหมือนกัน คุณป้อม
ป้อม 25
25แต่ดูเขาตึงตังขึงขังนะฮะเอาจริงเอาจังก็ 25เป็นพ่อครัวจากจังหวัดแพร่ซึ่งวงเล็บไว้ด้วยว่าทำอาหารอร่อยที่สุดในเด่นชัย
25 ครับ อืมเป็นคนที่ตั้งใจในภารกิจดี อืม อืม
นี่ประวัติเขานะ
ต้องลองไปพิสูจน์
อย่างนั้นเลยนะแต่นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ก็ยอมอ่ะยอมคนที่ดูขึงขังดูเป็นผู้ใหญ่กว่า
คือจริงๆโดยธรรมชาติบ้านเรานะครับก็คือว่าอาวุโส
ครับ ครับ
เคารพผู้ใหญ่
อืม
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่บ้านเราเนี่ยจะให้เกียรติคนที่อายุมากกว่าก่อน
อืมฮะ
ต่างกับเมืองนอกเมืองนอกนี่คือ12คนไปเท่ากัน
ครับ ครับใช่
จริงๆในเกมเนี่ยทุกคนมันเท่ากันหมด
มันน่าจะเท่ากัน
แต่ในบ้านเราบีบีเมืองไทยนี่ก็คือมาแล้วครับเป็นพีระมิด
อายุใช่เลยทันทีเห็นเลย
เป็นพีระมิดใครอายุโตสูงสุด
อาวุโส
ในความนับถือ
เขาก็จะคุมการพูดการถกเถียงประเด็นต่างๆนะฮะ
อืมใช่ใช่
วันนั้นที่ผิดนิดเดียวก็คือวันนั้นที่ผิดเรื่องเจดีย์คือใครทำผิด น่าจะเป็นความผิดของใคร
ถือว่าเป็นความผิดร่วมกัน
ครับ
เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเขามาคุยพร้อมๆกันหมด
อืม
แล้วก็มาดูว่าเริ่มทำยังไงนะเพราะว่าแบบมีให้อยู่แล้ว
ครับ
ทำไปตามขั้นตอนที่ต้องเท่านั้นเองขอให้เข้าใจว่าคุยกันจบละแล้วทุกคนเห็นเหมือนกันว่าทำอะไร
ครับ อืม ครับ
มันก็จะเสร็จเลย
ครับอืม
แต่ทีนี้เนี่ยหนึ่งรีบทำไปหน่อยสองความคิดเห็นขัดแย้งกันอ่ะปล่อยทำไปก่อนอันนี้เสร็จปั๊บ
อืม แล้วผิดยังไงผิดเรื่องความสูงหรือขนาดหรืออะไรเนี่ย
ตรงฐานนะฮะถ้าจำไม่ผิดก็คือพอเกลี่ยเสร็จปั๊บพอไปถมเสร็จปั๊บมันก็เลยพลิกแบบเพราะจริงๆแล้วเจดีย์มันต้องอยู่บนฐาน
ฐานผิด อืม อืม อ่า
ไม่ใช่ฐานไปทับเจดีย์
อ๋อ ไปทำฐานขึ้นมาข้างบน
ก็คือไปก่อฐานเพิ่มอีกที
อ่าครับ ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยโดนตัดค่าอาหารในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้
หนักครับเที่ยวนี้ลงเดิมพันไปเยอะ
สัปดาห์ที่ เหรอ
เหลือพันกว่าเองนะฮะ
เหลือ
60%
โอ้ลง60%ของ 4,200
คือตอนแรกผมคิดว่า ใช่
โอ้ยสบายงานนี้เราทำกันเนี่ยโอ้ย
มาม่าครับ
มีหน้า
มาม่าครับ
มาม่าไป600เห็น10 โหล
แต่ภารกิจที่สองเนี่ยทุก
เออ
คนที่ดูนะฮะ
เขายอมรับนะแล้วเขายอมรับไหมว่ามันเป็นความผิดพลาดร่วมกัน
หลายๆคน
ครับ
มันมีความคิดเห็นแตกต่างบางคนก็โทษคนอื่นบางคนก็ยอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดร่วมกัน
อืม ครับ
สะท้อนพื้นฐานของแต่ละคนออกมา
อืม